ขวบเท่าไหร่เก้าสิบ
เก้าสิบ
เก้าสิบถ้วน
ทำไมน่ารักอย่างเนี้ย วันนี้ขายได้กี่ครกแล้วจ๊ะ
ได้ห้าแล้ว
ได้ห้าครกออกมาตั้งแต่กี่โมงจ๊ะ
แปดโมง
แปดโมงเพิ่งได้ห้าครกเองอ่ะ ตั้งแต่แปดโมงเช้าตอนนี้ได้ห้าครกห้าครกนี่เป็นเงินเท่าไหร่จ๊ะยาย
สองร้อยห้า
สองร้อยห้าสิบบาท
เดี๋ยว
ดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลูกค้าประจำเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
เอาหนูนึกว่าพี่มาช่วยยายขาย
ไม่ใช่ครับเป็นลูกค้าเหมือนกัน
เป็นลูกค้าเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับ
คลิปนี้ที่หนูมาหาคุณยายเนี่ย คนก็จะตามหาร้านส้มตำคุณยายอีกเยอะมาก ตรงนี้ชื่อว่าหาดอะไรคุณยายโปรโมทร้านหน่อยได้ไหมคะ หาดแม่ลำพึงร้านหินขาวนะคะ คืออยากให้มาชาวระยองมาอุดหนุนกันเยอะๆ คือคุณยายตั้งใจทำมากเลยนะนี่
จากกรณีข่าวตอนนี้ค่ะที่คนกำลังให้ความสนใจก็คงต้องบอกว่าหนีไม่พ้นค่ะเรื่องราวของแม่ค้าออนไลน์อย่างแม่ตั๊กกรกนกที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากมาติดต่อกันเป็นอาทิตย์แล้วในเรื่องที่หลายคนคงทราบกันดีว่ากำลังมีปัญหาในเรื่องของทองค่ะซึ่งยังเคลียร์ไม่จบเรื่องทองค่ะตอนนี้มีเรื่องใหม่เข้ามาอย่างการเป็นนักบุญทุนคนอื่นโดยก่อนหน้านี้พบว่าหลายๆเคสค่ะที่แม่ตั๊กเนี่ยเคยเข้าไปช่วยเหลือกลับกลายเป็นแค่คอนเทนต์หน้ากล้องค่ะแต่ว่าหลังกล้องไม่เหมือนกันเลยและอีกหนึ่งคนที่แม่ตั๊กเคยช่วยเหลือแล้วคนเนี่ยก็เป็นห่วงแล้วก็สงสารค่ะนั่นก็คือเคสของคุณยายสวิงวัยเก้าสิบเอ็ดปียายเนี่ยเป็นแม่ค้าขายส้มตำค่ะที่ริมหาดจังหวัดระยองซึ่งคุณยายสวิงค่ะได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวการช่วยเหลือของแม่ตั๊กกรกนกหลังมีคนไปถามค่ะเรื่องที่แม่ตั๊กลงคลิปว่ามาช่วยเหลือคุณยายค่ะเป็นเรื่องจริงหรือว่าแค่คอนเทนต์ค่ะซึ่งงานนี้ค่ะคุณยายสวิงก็บอกว่าแม่ตั๊กเนี่ยเคยมาช่วยเหมาไก่ไปแจกผู้คนจริงๆส่วนคนที่เข้าใจว่ามาแจกเงินน่ะมาทีแจก หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาทยายบอกว่าไม่จริงค่ะมีแค่มาทำบ้านให้กับเหมาไก่แจกและก็ไม่ได้มานานมากๆแล้วส่วนในคลิปค่ะที่เห็นบอกว่าเขาเนี่ยมาเหมาคุณยายครกละ หนึ่งพัน บาทเหมาส้มตำคุณยายบอกว่าเขาจ่ายตามราคาจริงยายก็จำไม่ได้เพราะว่ามันนานมาแล้วซึ่งคุณยายบอกว่าแม่ตั๊กค่ะเคยมาเหมาของจริงแต่ก็จ่ายเงินตามจำนวนของค่าของไม่ได้ให้เพิ่มไปมากกว่านั้นล่าสุดค่ะลุงใหม่ผู้ดูแลคุณยายสวิงค่ะได้ออกมาเปิดเผยอีกมุมว่าแม่ตั๊กค่ะมาสร้างบ้านให้คุณยายสวิงจริงเป็นบ้านน็อกดาวน์ส่วนเรื่องเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยได้ให้จริงแต่ว่าเป็นการให้ครั้งแรกที่เจอกันพร้อมกับแม่ตั๊กค่ะมีการเปิดบัญชีเงินฝากให้กับคุณยายสวิงจริงแต่ว่าหากมีการถอนเงินค่ะจะมีการแจ้ง เอส เอ็ม เอส เตือนไปที่แม่ตั๊กด้วยส่วนที่ว่ามาแล้วให้ครั้งละ หนึ่งหมื่น ค่ะลุงใหม่บอกว่าไม่เห็นค่ะแต่ว่ามาแต่ละครั้งเนี่ยก็จะให้บ้างให้มากให้น้อยแล้วแต่แต่ส่วนของการมาเหมาไก่เนี่ยลุงใหม่ก็ยืนยันว่ามาช่วยจริงๆค่ะจึงอยากจะชี้แจงอีกมุมที่หลายๆคนเนี่ยกำลังเข้าใจผิดค่ะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์